เครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ S9 Commercial ที่สามารถชงกาแฟต่อเนื่องแบบไม่ต้องพักได้มากกว่า 200 แก้ว มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน มีเมนูให้เลือกถึง 22 เมนู และยังสามารถชงชาไทยได้อีกด้วย สามารถตั้งค่าปริมาณของกาแฟ ปริมาณน้ำ ความร้อน และสตีมฟองนมได้อย่างละเอียด ตัวเครื่องสามารถดูดน้ำจากถัง หรือต่อเครื่องกรองน้ำได้ ถาดรองน้ำทิ้ง และกากกาแฟ สามารถใส่ได้ถึง 3.5 ลิตร จึงเหมาะกับการใช้งานในปริมาณมากๆ สามารถทำรสชาติกาแฟได้เข้มข้นมากๆ สู้เครื่องชง manual ได้สบายๆ เพราะตัวเครื่องมีแรงดันถึง 19 บาร์ และมีหม้อต้มอีก 2 หม้อต้มที่ช่วยกันทำงาน เรามีศูนย์ซ่อมเป็นของตัวเอง มีอะไหล่สต็อกตลอดเวลา มีโชว์รูมให้ดูเครื่องจริง มีแอดมินให้คำปรึกษาตลอดการใช้งาน เพราะเราไม่ทิ้งลูกค้า ดูแลตลอดชีวิต